Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจ วันนี้ก็รายงานตัวช้าหน่อยนะผม <laughs> เรียกว่ารายงานตัวคลิปแรกไปแล้ว อันนี้คลิปที่2นะผมต่อมานะก็ยังเหลืออีกหลายแพ็คเลยที่ผมต้องตีเพราะว่า Clash of Titan นั้นของผมยังขาดอีกหลายแต้มเลยนะผมพรุ่งนี้แล้วนะผมเอ็ดดาโพซอรัส อีกหนึ่งการ์ด Legendary ระดับ 2 นะครับผมเนี่ยก็มาในสัปดาห์นี้เรียกว่าคะแนนโหวตเป็นเอกฉันท์นะสำหรับGM ที่เลือกเจ้าตัวนี้มานะผม ก็เป็นสายเนื้อตัวตึงเลย ก็ทัวร์นาเมนต์นี้ก็มีแบงค์500 ในใบที่ 2 100%เป็นเดิมพันนะผมจริงมันใช่ <laughs> มันต้องตัวมันเด้100%เป็นเดิมพันอ่ะตัวผมมีแล้วก็ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมแต่ว่าศึกศักดิ์ศรีวะทุกคนแล้วเจอกันนะ2 ทุ่มนะผมพรุ่งนี้นะวันศุกร์ใช่ไหมพรุ่งนี้วันศุกร์แล้ว <laughs> อ่ะผมก็ได้ตีแพ็คแรกแล้วก็ได้การ์ดวิบวับไปครอบครองแล้วนะผมนั่นก็คือเจ้าเมโกโรซอรัสนะผมอย่าลืมเข้าไปตีกันนะได้ง่ายๆเลยนะผมทุกคนนี่ผมมี2ใบแล้วยังไม่ได้ฟักเลย <laughs> เรียกว่ามี2ใบแล้วยังไม่ได้ฟักเลยนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะโอ้โหก็จะเก่งแล้วเด้ฮะเดี๋ยวได้เนี่ยไม่ธรรมดานี่เนี่ยตัวเขียวเลยเดียว <laughs> อ่ะยังไงก็ เป็นกำลังใจกันทุกคนด้วยนะครับผมให้ได้ตีแพ็คทุกแพ็คนะแล้วก็ตอนนี้แพ็คแพงมากเลยนะผมแต่ละแพ็คที่ผมตีไปแพ็คแรกนะแพ็คละ6 ล้าน6 ล้านเลยนะอ่ะตอนนี้ก็เหลือแพ็คที่ผมจะต้องฟาร์มนะเดี๋ยว2แพ็คนี้เดี๋ยวผมไปตี ลุ้นเอานะผมก็จะไม่ทำคลิปหรอกสำหรับ JW นะผมแล้วก็แก๊สทองนะผมอุ้ย แจกไฮบริดเยอะแยะเลยอ่ะการ์ดทองสมัยนี้ ไม่ธรรมดาเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย โอกาสได้การ์ดทอง เรียกว่าม่วงวิบวับก็มีว่ะ <laughs> ม่วงไม่วิบวับม่วงธรรมดานะผมแต่ก็มีนะผมแต่ว่าผมจะเล่นแพ็คง่ายๆก่อนก็แล้วกันเพื่อการฟาร์มที่สมบูรณ์แบบนะผมแล้วก็ แบงค์50รอผมอยู่นะผมสำหรับเจ้าฮาซิโกเพริตนะผมมา ลุยกันดีกว่า ทุกคน <laughs> เราต้องเล่นแพ็ครังแกกันซะหน่อยมันไม่ได้ว่ะจริงๆนะจิตใจมันมีว่ะนะตรงนี้ <laughs> เราจะเอาตัวที่มันแบบ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้โอเคไปเลย เรียกว่าเอาสูสีกันเลยทีเดียว <laughs> ให้มันรู้จักเราซะมั่ง ไม่ป้องกันป้องกันทำไมคนแข็งแกร่งไม่ป้องกันกันหรอกเชื่อดิมาเลยหุ่นเลเวลมันก็เรียงเลยนะ131นะผม134แล้วก็114โจมตี2ข้าโจมตีต่อหน้าเราเลยใช่เหรอ มันจะแข่งแกร่งไปแล้วไหมต้องโจมตีคืนนี่ครับอย่างเงี้ยมันไม่ได้คนเรามันยอมกันไม่ได้จริงๆ <laughs> นี่นะไม่รู้จักแองกิโลซอรัสที่เป็นแก super rare ซะแล้วเจ้าพวก common ทั้งหลายเห็นเลเวลเยอะหน่อยแน่แหมเรียกว่ากำเริบเสิบสานเลยเดียว โจมตีสองตายดิครับ <laughs> อยู่ไม่ได้จริงๆวันนี้เรียกว่าความแข็งแกร่งของสายนกมันเมดังนั้นโจมตีคืนดิครับโอ้โหเรียกว่าสาดกระสุนกัน ให้มันรู้ว่าใครนี่มันแกร่งที่สุดไม่แน่เอาเด้ตายนะผม ยกหน้ามันมี3ยกต่อไปเรามี4ได้เปรียบจัดๆ <laughs> เรียกว่าได้เปรียบจัดๆจากการคำนวณมาแล้วนะผมโจมตี3โอ้โหเรียกว่าใส่กันยับ เด็กเร็ว เรียกว่าเป็นแพ็คที่เราต้องได้การแล้วอย่างแน่นอนดูอาการแล้วตายอย่าอยู่เลยจัดการมันกาลิไมมัส ตามเรียบร้อยนะผมโอเคอารันก้าก็นอนง่ายไปแล้วชนะไปแล้วใครจะมีสีสวยเท่าเราไม่เกี่ยวฉันนี่สวยที่สุด อ่ะก็ตัวเหมือนนกเลยนะสำหรับพืชตัวตะกี้นะผมกาลิไมมัสนะเรียกว่าขน เยอะเลยเลือดตัวจริงมันขนเยอะงี้ป่าวะ <laughs> ไม่มั่นใจนะ เราเลือกกากเกินไปไม่ได้นะเอาโตไปนะผมแล้วก็เอาตัวนี้เราเฮ้ยยักษ์ใหญ่ไปเล่นบ้างดีกว่าไม่ได้วะนะ ฟาร์มยักษ์ใหญ่ต้องมีนี่ขนาดแพ็คอย่างนี้ยัง400,000เลยนะผม <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด็กปกตินี่เมื่อก่อนนี่มันหมื่นกว่าบาทเองนะอันนี้มัน400,000เลยนะ400,000 4ยกนี่ก็แย่เหมือนกันนะตกเป็นล้านเหมือนกันนะถ้าพูดกันสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมเรียกว่าหนาวใจกันเลยทีเดียวดูสิจะทำยังไงนะผม <laughs> อารันก้าแกยังไม่เข็ดใช่ไหม โจมตีอีก จิตใจ ช่างเหลือร้ายเกินทนป้องกันหนึ่งไว้นะผมเนี่ยนึกแล้วแหละว่าแกจะต้องทำอย่างนี้รู้งี้เมื่อกี้โจมตีก็ดีอะ <laughs> โจมตีสองเหลือหนึ่งอีกโอ้โห ลีลาแผ่วพราวแผ่วพราวไม่ธรรมดาโจมตีมั่ง1 2 3 4กดให้สุด นี่ ให้มันรู้กันไปนี่ จิตใจเกเรใช่ไหมต้องตายซะเถอะอย่าอยู่เลยเดียว <laughs> มา เหลือแกแล้วสินะ กับเพื่อนของแกอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้เรียกยากชิบหาย <laughs> โจมตีสาม ตะกี้มันมี stack เหลือเท่าไหร่วะ ผมกระเด็นไปนะผม คำนวณก่อนตะกี้ไม่ได้มองนะผมก็มันน่าจะมี4แล้วโจมตี3เหลือ1นะผมโจมตี1โจมตี2 3 4แถมไม่ได้แล้วมันขาดแถม ไม่แน่กัดเขาให้มีหัวไม่มงใช้กัด <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด้โอเค เหลือแกตัวสุดท้ายแล้วสินะแกเป็นจ่าฝูงใช่ไหม เลเวล140นะเหลือ1ด้วยไม่ธรรมดา <laughs> แต่เราไม่กลัวอยู่แล้วเรามีพี่ยักษ์ใหญ่ใจดีมาเป็นเพื่อนอยู่แล้ว เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย ซูโฮซอรัสนะผมก็ไอ้แพ็คตะกี้ผมเห็นมันเป็นซูเปอร์ซอรัสหรือเปล่าไม่ใช่ซูโฮนะ ซูเปอร์แบบซูเปอร์แบบน่าจะเป็นซูเปอร์นะผมตาย นี่นะเอาเด้เดี๋ยวออกไปก็รู้แล้วใช่ซูเปอร์ซอรัสหรือเปล่า ปกติตอนนี้ เรียกว่าแพ็ค มาราธอนเนี่ยแพ็คซูโฮซอรัสนะผมใช้ซูโฮแบบซุปเปอร์ซอรัสว่ะ ไม่ใช่ซูโฮนะ <laughs> โอเค โอ้เข้าใจ โอเคเดี๋ยวตีหมดนะ <laughs> โอ้โหมันผัดกันมาว่ะจะมีหัวไม้ฝาดด้วยทีนี้ เฮฟซิโกเพริตนี่แหละตัวที่เราแย่งชิงกันเนี่ยแหละ เราเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้เอาดิปโลดูคัตไปเล่นแม่งนะผมแล้วก็เฮ้ยตัวนี้นานๆลงสนามสักทีไม่ได้เลย ก็เรียกว่าตัวสุดท้ายนี่เป็นตัวที่อเด็ดอนาถที่สุดของ สายแลเลยนะผมเพราะว่าไม่มีร่างไฮบริดนะผมเมื่อการไม่มีร่างไฮบริดนี่ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจนะผมสำหรับเจ้าตัวสุดท้ายนี่นะผม คอปพิโทสซอรัสนะผม เอ้ยโจมตี2ก็ได้อย่างเงี้ยมันเล่น deck เร็วตลอดเลยโจมตี1โจมตี2โจมตี3โอเค กดให้สุดเอาให้มิดนี่แน่ รันก้ามา นี่122นี่มันต้องโจมตีเรา2หมด stack อยู่ดี <laughs> เรียกว่าโจมตี2หมด stack กะไม่ใช่ไม่ตายกันเลยใช่ไหมวันนี้เอ้ยจิกก็ให้เรียกว่าเล่นเกมเร็วกันจะจัดออกมาดิปโลดูคัส โจมตี1โจมตี2โจมตี3เราก็ต้องโจมตีหมด max เหมือนกันวะทุกคนนี่นะเรียบร้อยนะผม ไอตัวนี้เวลมากกว่าเดิมวะ146นะผมตะกี้140อันนี้146 <laughs> เรียกว่ากลิ่นอายความโกรธแค้นมันเมแต่มันต้องโจมตีเรา3ไม่โจมตีแก stack ไว้หมดเลยนะผม เรียกว่าเราก็ไม่โจมอุ้ยโจมล้มได้เลยเนี่ย ปะโทผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> ทีนี้ได้ใช้ไม่ตายแน่หลังจากอัดอั้นตันใจมานานโอเค เราตายนะผมออกมา นี่แหละตัวที่ผมพูดนะผมนี่ มาขอพิโทษสอรันนะผมจัดการมันอย่าเอามันไว้ <laughs> ผมพิโทษซอรันโชว์หน่อยไม่ตายเลยอะออกต้องมีไม้ตายเกิดขึ้นนะผม นานๆออกมาทีนึงไงโมเดลมันก็ดีมากเลยนะถ้าพูดตรงๆนะผม เสือกดันไม่ทำร่างไฮบริดให้มันนะผมโอ้โหแล้วก็ไม่มีใครทำ level max นี่ <laughs> แล้วถามว่าทำไมพี่มี level max ไม่ได้ครับผมมา ไม่ได้มาเก่งที่สุดในเซิร์ฟนะผม เรียกว่ามาเก็บให้ครบทุกตัวนะผมดังนั้นเลยต้องมีตัวเก่งว่ะไม่ได้ว่ะเอาไฮบริดไปเล่นแล้วนะงานสุดท้ายนะผม <laughs> ถือจะถือว่ารังแกกันเลยก็แล้วกันฉันต้องมีไฮบริดแล้วว่ะนะทุกคนเดี๋ยวมันปิดฉากไม่สมบูรณ์แบบ ที่ผมมาเล่นนี่คือผมตั้งใจมาเก็บให้ครบทุกตัวใน level max นะผมดังนั้นผมจะไล่เก็บให้หมดนะผม เลย ทุกคนก็เลยพอจะรู้กันอยู่ว่าทำไมผมยังไม่ทำสกอร์ปิเล็กนะผมทำไมถึงยังสกอร์ปิเล็กอยากทำแต่ว่ามันยังไม่มีเวลา <laughs> ทำไมถึงไม่ทำอินโด แรปเตอร์นะผมทำไมถึงไม่ทำอินโดมินัสเล็กให้เป็น level max อะไรอย่างเงี้ยนะผม เพราะว่าตัวผมเองผมคิดว่าทุกตัวมีความหมายหมดแหละ มันไม่ได้สำคัญเพียงแค่แบบว่าไดโนเสาร์ไม่กี่ตัวที่เป็น signature นะผมอยากให้ดูตัวอื่นบ้าง ก็ไดโนเสาร์ก็แข็งแกร่งเกือบทุกตัวแหละ ถ้าเราใช้ดีๆนะผม แล้วก็ใช้ในระดับเดียวกันนะ เข้าใจคำว่าระดับเดียวกันไหมไม่ใช่แบบว่าเอา common ไปสู้กับ rare <laughs> ไม่ใช่เอา common ไปสู้กับ legendary อย่างเงี้ยมันก็ต่างชั้นเกินไปนะผม1 2 3 4 5นะผมพูดจนลืม stack ฝ่ายตรงข้ามไปแล้วนะผม แต่ก็ชนะได้อยู่แล้ว ตาย นี่นะ ก็แบบอย่างเงี้ยเป็น common กับ rare นะผม หรือว่าเป็น common กับ common แต่ของเราเป็นไฮบริด <laughs> มันก็ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ก็โอเคอยู่นะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมก็เล่นไล่ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะผม เหมือนพี่ก็เล่นไล่ไปเรื่อยๆนะไม่ได้คิดอะไรมากนะผม1 2 3 4 5นะผมตายตัวแน่ๆเรียกว่าสาดกระสุนยับยับตาย นี่นะ เพราะตะกี้ไม่ได้โชว์ไงสำหรับดิปโลสุแคทนะผม <laughs> มันใช่ชื่อดิปโลสุคัทที่ไหนดิปโลลูคัสมา มี6นะผมมาเหลือแกตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม กระเด็นเราปราบได้ไม่หมดนะผม <laughs> มากระเด็นเข้าการ์ดไปหัวไม่ฟาด แล้วมาเป็นของฉันซะเอาแบงค์50มาด้วย เชื่อเลยว่าแกต้องมี50นี่นะเรียบร้อยนะผมลงไปนอนกองโอเคชนะแล้วนะผมโอ้ยโคตรเท่ไฮบริดตัวนี้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งหัวมงที่โคตรเท่มากเลยนะผมได้แล้วนะผมฮัสโกเพอร์เรส250 50อาหารนะผมแล้วก็ตัวมันฮัสโกเพอร์เรส ก็เป็นการ์ด common ที่หาได้ง่ายนะผมแล้วก็รับไปง่ายๆปลดหลอกหัวไม่ฝาดจัง <laughs> นี่แหละสาเหตุที่ผมต้องตีนะผมเดี๋ยวแค่3แพ็คเท่านั้นมาด่าหน้ากันเข้ามา <laughs> เดี๋ยวฉันจะจัดการให้หมดเลยแพ็คนี้ต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับ A New Challenge นะผม ผมลืมฟักสเตโกซอรัส Gen 2นะผมสำหรับใครที่อยากดูก็อดใจรอกันไปก่อนนะผมเรียกว่าลืมจริงๆว่ะทุกคนก็ดูเดี๋ยวให้ดูที่แฟกนะผมนี่ไงเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้นะผมเมกาชีรอนนะผมแพนเทอร่านะผมแล้วก็เจ้า ตัวนี้นะผมไดโนชิรัสนะผมเป็นตัวที่ผมจะรีวิวนะผมโอเค พอดีฝ่ายนะสำหรับช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นเยอะ <laughs> บัตไฟ